เลยอ่ะ
ก็มันก็ลงอยู่ดีเนี่ยด้วยยูนูเป็นปะ
<laughs> จะเหลี่ยมเหรอไอ้ดาร์คิงยังเหลี่ยมอีกเหรอ
มันด่าเราเหรอ มันด่าเราเหรอ
เถียง กับ
มันด่าเราเหรอ
แคนตัวเองก่อนแล้วกัน
ไอ้เดียดูจออ๋อดูจอฟ้าได้แล้ว ให้ดูไม่ได้
เอาโอม
3-3 ตกลง
เอ้า
มึงมานับเด็
3หรือ 2
กูดูได้อะ
ตกลงยังไง
ดูได้แล้วเมื่อกี้กูอีกเครื่องมันแหละอีกเครื่องมันบัก
โอเค
กล้าเราไปเปลี่ยนเป็นมารีนไหม
เออ
อย่าเลย
<laughs> ตบให้
เอามันก็เกิน
ไอ้เหี้ยเหี้ยหายโอเค
ร้องไห้เลย เอาให้ขาดเลย
สามสามเออ
เอานาเหี้ย
จบ
พี่ไล่แบ็คนั่นไม่อยู่เหรอ
ผลไฟน่ารำคาญปานไปข้ามดิ
แบ็คแบร์
นับละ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 
พี่ไล่แบ็คนั้นไม่อยู่เหรอไอ้แบ็คแบร์
เฮ้ยมันเหยียบหัว
มันก็คือโรสโนป่ะวะ
แตกโดนหนึ่ง
ไม่รู้
แบ็คแมนมันคือ
โดนดูดอีกหนึ่ง
โรสโนป่ะวะเฮียถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ร้อยร้อยร้อย คอขา
เฮ้ยกูมองโดน
ด
โอ้
โดนตาย
โอ้
ยผมโดนแข็งผมโดนแข็ง
ตายตาย
เฮ้ยกูโดนล็อกกูโดนล็อกกูโดนล็อก
โอ้
พี่ล็อกคืนพี่ล็อกคืน
ไปอยู่ไปอยู่ โอ้ยสามดาบ
พี่ล็อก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 
อุ้ยอุ้ย
ล็อกจริงล็อกจริง
เดี๋ยวกูดึงโลสโนเดี๋ยวกูดึงโลสโน
เดี๋ยวพี่ผมมา
โลสโนตายโลสโนจะตายแล้วโดนแค่เยี่ยมเลย
พี่เหรอครับพี่
แล้วแช่กันไปแล้ว
โอ้ยล่วง
โอ้
โดนทุกอย่างแล้ว
ล่วงล่วง
ดันแล้วดันแล้วดันออกแล้วดันออกแล้วดันออกแล้ว
ล็อกมั่วแล้ว
อุ้ยอุ้ยอ่านสามดาบมัน400เองอ่ะโคตรเบาเลย โอ้ยอะไรจริงๆ
เออ
โลสโนตายโลสโนตาย
ดักยิงตายตายตาย
แตกไปหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ไอ้ก้อนนกก้อนนกก้อนนก
สวยพี่สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ลิโก้ลิโก้
ไอ้ก๊อตก๊อตอยู่ข้างบนก๊อตอยู่ข้างบน
ลิโก้ ลิโก้จะตายลิโก้จะตาย
ทำไมรู้สึกว่ามันหนีวะ
ทำไม
ก๊อตก๊อตหนีก๊อตหนีพี่ก๊อตสามดาบหนี
เฮ้ยลิโก้ตาย ตายสอง ตายสอง
พี่สรุปพี่ กูลาละครเลย
โดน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 
ตาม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 โดนตามโดน
มันไม่เก่งเหมือนปากเลยวะ
เรียบร้อย
จบ
อู้
เรียบร้อย
แตกอีกคน
ไอ้ยังพี่ได้ พี่ฆ่า
กูได้หมด
เหลือคนเดียวแล้ว
ได้สองไว้อะค่าหั
กูบอกจริงๆกูได้หมด
อ๋อตายหมดแล้ว
วไหลมาชิบหายอะ
ไอ้ก้า
กระจอกชิบหาย
ได้หนึ่ง
<laughs> ตายหมดแล้ว
พี่ส่งคลิปให้ผมเลยเด้อ
กูบอกเลยว่ากูได้หมด
ว้าย
ไม่รู้ ทั้งทุบทั้งโขกทั้งอะไรกูเอาหมด
นี่เมื่อกี้อันไม่
พี่ทำ YouTube ไหม
<laughs> นะพี่ทำ
พี่ได้ทำ YouTube นะ พี่เอาลง
นี่
YouTube อยู่ช่องไอ้นี่ไอ้อะไรนะ
เลยพี่ บอกดักจริง
MaDuKan
มาเข้ามาดูกัน
พี่ บอก
ช่อง
เฮ้ย
แล้ว
MaDuKan
แบบ
พี่